จากแก๊งเพื่อนหน้าโหดหนวดยาวเฟิร์มที่ชอบทำคลิปเจ็บตัว เล่นแรง มีแผล สู่ช่อง YouTube แปดล้าน sub ที่ครองใจวัยรุ่นไทยทั้งประเทศ และดราม่าระเบิดโซเชียล ที่มีสมาชิกหลักในช่องเขาต้องออกทีมไป เรื่องราวจะเป็นยังไงเนี่ย Pigaloo จะเล่าให้ฟังครับ ต้องย้อนกลับไปสิบกว่าปีที่แล้ว เขา Ohana มาจากภาษาฮาวายแปลว่าครอบครัวครับ โดยจุดเริ่มต้นของคำนี้มาจากเดอะมีนและซาบอนซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตอนมหาลัยครับ และพวกเขาทั้งสองจะมีงานเสริมคือการทำ organize เป็นเบื้องหลังในกองถ่ายครับ โดยจะอยู่ฝ่าย prop และฝ่าย art ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ปกป้องกับอาร์มเป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่ปวชแล้วครับ จนผ่านมาช่วงมหาลัย พวกเขาทั้งคู่ต้องแยกย้ายกันเรียนคนละที่ครับทำให้ปกป้องเขาได้ไปเจอกับอูดที่มหาลัยใหม่ ส่วนฝั่งอาร์มเนี่ยได้มีโอกาสไปรู้จักกับดิวทั้งสองต้องแยกทางกันครับ จนวันหนึ่งเนี่ยปกป้องเขาได้ไปรู้จักกับเดอะมีนและซาบอนครับทำให้ทั้งสามคนก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น และในคืนหนึ่ง ปกป้องกับอาร์มได้ปาร์ตี้กันที่แถวคลองหกครับ แล้วปกป้องเขาชวนเดอะมีนและซาบอนมาด้วยทำให้ตอนนี้มีสมาชิก สี่ คนแล้ว และเวลาผ่านไปสักพักครับ ในเช้าวันหนึ่ง ทั้ง สี่ คนนี้เขากำลังทำพ็อปหนังครับ ที่บ้านปกป้อง และดิวเขาได้เดินทางไปหาอาร์มทำให้มีโอกาสไปรู้จักเพื่อนอีกสามคน ส่วนอูดเขาเข้าแก๊งตามมาทีหลังทำให้ตอนนี้ในแก๊งมี หก คนแล้ว ทุกคนจะรวมตัวกันเพื่อไปทำงานเป็น organize ครับทำพวกพ็อปให้รายการทีวีต่างๆ เช่นช่อง สาม ช่อง ห้า และจุดเริ่มต้นของช่องนี้มาจากอาร์มครับเพราะเขาได้ไปฝึกงานกับเจ้าพ่อยูทูบเบอร์ในยุคนั้น อย่างบี้เดอะสกา ด้วยความที่อาร์มอยู่คลุกคลีกับการถ่ายคลิปวิดีโอค่อนข้างเยอะครับทำให้เขาเริ่มมีไฟในการอยากลองเปิดช่องของตัวเองดู อาร์มไม่รอช้าครับเขาโทรหาแก๊งเพื่อนที่เคยทำพ็อปด้วยกันตอนมหาลัย โดยเขาชวนให้ลองมาทำช่องด้วยกันครับ ซึ่งวันนั้นพี่อาร์มแกเขานัดบ่ายสองแต่เพื่อนที่เหลือเนี่ยได้มาสองทุ่มครับ หลังจากวันนั้นพี่อาร์มเขาก็งอนเพื่อนเลย ผ่านมาอีกวันครับ พี่อาร์มเขากลับไปออฟฟิศแล้วไปขอยืมกล้องของพี่บี้เดอะสกามาหนึ่งตัวพร้อมกับเขียนสคริปต์แล้วถ่ายลง YouTube เป็นคลิปแรกในปี สองพันสิบหก
ปลาอะไรใหญ่กว่าปลาช่อน
ปลาชะโด
ปลารีด ปลาอะไรใหญ่กว่าปลารีด
ไม่มี
ปลารีดชุบแป้งทอด
ก็ผ่านไปแค่หนึ่งอาทิตย์ยอด sub ช่องเขามันขึ้นมาแค่ร้อย sub ครับ พี่อาร์มแกก็เอาไปให้เพื่อนดู แต่ว่าเพื่อนเขามองว่าร้อย sub นี้มันไม่น้อยเลยนะ เพราะลองจินตนาการดูครับว่ามีคนร้อยคนเขากำลังยืนมองอยู่มันแกแอบเขินอยู่นะ หลังจากตอนนั้นครับ ใน อี พี สอง เพื่อนในแก๊งเขาก็เอาด้วย บวกกับมีบิ๊กสมาชิกคนใหม่เข้ามาเป็นตากล้อง
ผมมีอะไรมั่งเรามาทวนกันอีกรอบครับผม
อ่าฮะของโกโก้
ผงมาม่าพริกไทย และสุดท้ายท้ายสุดครับวาซาบิ
วาซาบิ
ในช่วงแรก Ohana จะรวมตัวกันทำคลิปวันเสาร์อาทิตย์ครับ ซึ่งคอนเทนต์จะเป็นแนวเจ็บตัว เล่นแรง โหด และเถื่อน เช่นคลิปเอาหัวโหม่งพัดลม หรือกินกระบองเพชรกับอาหารหมา ซึ่งคลิปเหล่านี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเฟสเฟ่และแจ็คแอดครับ บวก character ของพวกเขาที่จะดูเข้มๆ ดูดุซึ่งสังเกตได้จากหนวดและผมที่ยาวเฝือยทำให้ช่อง Ohana ก็เริ่มมีฐานแฟนคลับ เอฟ ซี ยอดวิวและยอด sub ที่เยอะขึ้นเรื่อยๆ ทุกอย่างเหมือนจะดูดีและราบรื่นใช่ไหมครับ แต่น่าเสียดาย เพราะในตอนนั้นพวกเขาทุกคนต้องทำงานฟรี เนื่องจากช่องเขายังสร้างรายได้ไม่ได้ และยังไม่มีสปอนเซอร์เข้ามาสักเจ้าเลย จนเวลาผ่านไป หนึ่ง ปีฐานคนดูคลิปในช่องพวกเขาก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ และมียอด sub รวมกันถึงหนึ่งแสน sub และแล้วในที่สุดช่อง Ohana ก็มีสปอนเซอร์ตัวแรกเข้ามาครับนั่นคือน้ำยาปลูกหนวด แล้วทางสปอนเซอร์ได้ถามพวกเขาถึงค่าจ้างในการทำคลิป พวกเขาก็นับจำนวนสมาชิก เห็นว่ามี เจ็ด คน แบ่งกันคนละพัน เหลือพันหนึ่งไว้ปาร์ตี้ฉลอง แล้วเสนอราคาไปที่คลิปละ แปดพัน บาท โอ้โห กะรวยเลยมั้งเนี่ย ทุกคนครับ ช่องระดับแสน sub คิดค่าจ้างแค่ แปดพันถือว่าน้อยมากๆเลยนะ แต่ด้วยความที่เป็นสปอนเซอร์ตัวแรกทำให้พวกเขายังไม่มีประสบการณ์มาก น้ำยาปลูกหนวดเจ้านั้นก็ตอบรับดีลแบบไม่ต้องคิดเลยครับ แก๊ง Ohana เขาทำคลิปชื่อมือไฟมหาปลัยโดยตัวคอนเทนต์เขาจะให้เพื่อนสองคนเล่นของเล่นตัวนี้ครับ ซึ่งคนเล่นต้องรีบตบไอ้ปุ่มนั้น ใครตบช้ากว่าก็จะโดนมือไฟฟาดครับ และคลิปนั้นก็มีกระแสตอบรับที่ดีมาก เวลาผ่านไปก็มีสปอนเซอร์เข้ามาจ้างพวกเขาอยู่เรื่อยครับทำให้สมาชิกทุกคนในแก๊งต้องหันมาจริงจังกับตัวช่องมากขึ้น พวกเขาผันตัวมาทำงานเป็นยูทูบเบอร์ซึ่งก็แบ่งหน้าที่กันชัดเจนครับอาร์มเป็น ซี อี โอ และครีเอทีฟ เดอะมีนทำบัญชีและเอกสารของบริษัท ซาบอนทำพ็อปประกอบคลิป บิ๊กเป็นตากล้อง ปกป้องเป็น เอช อาร์ ติดต่อประสานงาน อู๊ดทำโซเชียลมีเดีย ส่วนดิวทำหน้าที่ตัดต่อ ทุกคนในแก๊งใส่สุด และเอาจริงเอาจัง หวังว่าจะ success ในวงการ YouTube ให้ได้ พวกเขายังคงทำคลิปที่โหด เล่นแรง เจ็บตัว เช่นมาช็อตยุงมาช็อตตัวเอง กระโดดลงรถที่กำลังวิ่งอยู่ หรือเอาหนังยางมารัดหน้าตัวเองก็มีครับ
เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันตึงเหมือนกับเราไหลเลยโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว
ช่อง Ohana ดังระเบิดเป็นพลุแตกในปี สองพันสิบแปด ผ่านมาแค่สองปี และพวกเขาทำช่อง Ohana มายอด sub รวมกันถึงหนึ่งล้าน sub ครับ เรียกว่าพวกเขาแจ้งเกิดใน YouTube แบบเต็มตัว แต่การทำคอนเทนต์แบบนี้มันได้อย่างเสียอย่างครับ พวกเขาต้องยอมเจ็บตัวเพื่อให้แก engage และยอดวิวครับ ถ้าเขาไม่ทำแบบนี้เนี่ย ก็จะไม่มีคนดู ซึ่งช่วงแรกมันก็โอเคครับ แต่ด้วยความที่คอนเทนต์แนวนี้มันมีความรุนแรงทำให้แพลตฟอร์มอย่าง YouTube ไม่พอใจครับหลายๆคลิปในช่องเขามักจะติดเหลืองทำให้โดนปิดการสร้างรายได้ หมายความว่าคลิปที่เขาลงไปมันก็ไม่ได้เงินครับ จนบางทีหนักมากๆ เกือบถึงขั้นติดแดงก็มี ซึ่งถ้าโดนมาจริงๆเนี่ย ช่องเขาได้ปลิวแน่ครับ พวกเขาเลยลองที่จะเปลี่ยนในคอนเทนต์ดู จากคลิปเล่นแรงๆเจ็บตัว ก็เปลี่ยนมาให้ soft ลง แต่เพิ่มมุกตลก และความฮาเข้าไปแทนครับ ยกตัวอย่างคอนเทนต์ เช่นรายการครัวอะไรอ่ะ Ohana บ้าเต็น Ohana แลบหรือคลิปแข่งกันหอมแก้มก็มีครับแต่คลิปที่ดังมากๆ จะเป็นแนวล้อเลียน เช่น cover เพลงติ๊บโลไลท์ คลิปแบกโลงศพเต้น หรือว่ารายการ MasterChef ก็มีครับ
คุณป้องครับ เออ คุณป้องเป็นอะไรมากไหมครับ คือเอาจริงแล้วอะมึงไม่ต้องได้เพราะกูทำอย่างนี้ของกูตลอดเวลาอยู่แล้วไม่ไม่เคยมีใครถามกูอย่างนี้หรอก
Ohana เติบโตแบบรวดเร็วมาก เขาเริ่มมีการขยายทีม รับพนักงานเพิ่ม มีออฟฟิศใหม่ จนในปี สองพันยี่สิบสอง ช่อง Ohana มียอด sub รวมกันถึง ห้า ล้าน sub พวกเขามีแฟนคลับที่เหนียวแน่น และรักช่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มทำรายการอื่นมากขึ้น เช่น Ohana บ้าทาย Ohana บ้าพลัง และคลิปเล่นเกมการ์ด แถมยังขยายธุรกิจทำเพจ Ohana Shop ขายเสื้อแบรนด์ Ohana ที่บอกเลยว่าโคตรเท่ แต่ละลายนี่เฟี้ยวสุดๆ ตัดมาในปัจจุบันช่อง Ohana มียอด sub รวมกันถึง แปด ล้าน sub พวกเขาเหมือนครอบครัวที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาถึง เก้า ปี พวกเขามีจุดเริ่มต้นเดียวกันครับ เป็นผู้ชายไว้หนวด ผมยาว ต้องเจ็บตัว เหนื่อย ทรมานตัวเอง แม้ว่าปีแรกจะยังไม่มีรายได้เข้ามาด้วยซ้ำแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ กัดฟันสู้ หวังว่าสักวันจะประสบความสำเร็จ และตอนนี้ช่องเขาก็มาถึงจุดนี้แล้ว ทุกคนมีงานมีการทำที่ดี มีรายได้เลี้ยงครอบครัว ทุกอย่างดู perfect ไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่แล้วก็มีเรื่องใหญ่ภายในองค์กรขึ้น วันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า เพจ Ohana ได้ประกาศให้นายพงศธรเหล่าจันทึก หรือเดอะมีนที่ทำตำแหน่งบัญชีพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานใน Ohana ครับ ซึ่งรายละเอียดเพื่อนๆอ่านได้ตอนแถลงการนี้ เหตุการณ์นี้สร้างความฮือฮาและกระแสที่รุนแรงมากในโซเชียลครับ โพสต์นั้นมีคนกดแชร์เกือบหลักแสนคนด้วยกัน เพราะเดอะมีนเนี่ยเขาเป็นสมาชิกหลักภายในช่องครับ หรือพูดง่ายๆว่าคนที่อยู่ในช่องออกกล้องแทบทุกคลิป แล้ววันหนึ่งเขาจะหายไปเลย มันก็แปลกๆใช่ไหมครับ โดยตัวดราม่าหรือสาเหตุที่เดอะมีนออกไป ผมขอไม่ลงลึกนะ เพราะบรรทัดสุดท้ายในแถลงการณ์ได้บอกว่าเรื่องนี้อาจมีผลกระทบต่อกฎหมายยังไงก็ตามครับ เรื่องนี้มีผลต่อแนวทางการทำช่อง Ohana ในอนาคตแน่นอน ผมเป็นกำลังใจให้พี่ๆ Ohana ทุกคนนะครับ